สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้นะคะก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะเลขเด็ดกับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ในงวดของวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ เดือน สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้มาแบ่งปันนะคะ สูตร ชุดสรุปนะคะให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะ สูตรนี้ก็จะคัดสองตัวเด่นแล้วก็สามตัวนะคะพี่ๆก่อนไปรับชมนะคะ ก็ ฝากคำเตือนเช่นเคยแนวทางตัวเลขนะคะได้มาจากสูตรคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ชื่นชอบยังไงเราค่อยตามนะคะ สำหรับในงวดนี้นะคะ น้องเอสได้เด่นในโค้งสุดท้าย สอง มีสองนะคะ แล้วก็ ห้า แล้วก็ หนึ่งนะคะพี่ๆ ส่วนท่านใดจะวิ่งลูดวันนี้โค้งสุดท้ายน้องเอสให้วิ่งลูดที่หนึ่งนะคะ เน้นไปที่หนึ่งห้า หนึ่งสอง หนึ่งสี่ ห้าสอง ห้าแปดนะคะ ห้าสอง ห้าแปด แล้วก็ ห้าเจ็ดนะคะพี่ๆสำหรับชุดสองตัวนะคะ สามตัววันนี้น้องแอดให้ไปนะคะสอง หนึ่ง ห้า แล้วก็ แปด หนึ่ง สี่นะคะพี่ๆท่านใดชอบ สำหรับ แนวทางหวยลาวนะคะอย่าลืมไปกลับด้วยนะคะพี่ๆตัวเน้นของเราในสามตัวเน้นไปที่สอง หนึ่ง ห้านะคะ ชุดเน้นนะคะพี่ๆน้องแอดชอบหลักหนึ่งนะคะงวดนี้ แล้วก็ ห้า แปดนะคะ ท่านใดชอบตัวเน้นตัวเจาะนะคะก็ตามนี้ได้เลยนะคะไม่ชอบหลักหนึ่งเอาสองกับห้านะคะไปจับคู่ใส่กับตัวเลขพี่ๆ ชื่นชอบในใจได้นะคะลองไปประกบคู่ดูได้นะคะสำหรับ ตัวเด่นนะคะ ก็ขอให้แนวทางวันนี้นะคะเป็น แนวทางนำโชคลาภให้กับพี่ๆก็แล้วกันนะคะขอให้มาในตัวที่น้องเอส เจาะให้ก็แล้วกันนะคะพี่ๆเนาะก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะฝากกดไลค์กดติดตามทางช่องด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะได้คิดคำนวณแนวทางตัวเลขนะคะสำหรับวันนี้ขอให้รวยๆปังๆนะคะเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ